สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า พบกับช่อง YouTube ปุย channel คือเก่าค่ะ คลิปนี้เนาะคะมาตามกันต่อสำหรับหน่วยบนนะคะ หลังจากที่ปุยลงคลิปหลักร้อยแล้วก็หลักสิบไปแล้วเนาะค่ะ ผู้ใดที่บ่ทันได้เบิ่งก็สามารถ กลับไปย้อนเบิ่งได้เนาะค่ะ เป็นคลิปก่อนหน้านี้เนาะ สิมีหลักร้อยแล้วก็หลักสิบนะคะเรียงตามลำดับมาเลยเนาะค่ะ ส่วนหลักสิบล่างหลักหน่วยล่างนั่นได้ลงไปแล้วนะจ๊ะ ลงไปก่อนหน้านี้แล้วก็สามารถไปย้อนเบิ่งได้คือกันเนาะจ้ะพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้เฮาก็มา เริ่มกันเลยเนาะจ้ะ หน่วยบนชนยี่สิบสูตรคือเก่าเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็น อันนี้เป็นสถิติของงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่น้องจ้า นี่เห็นบ่มันชนกัน มันได้สิบสี่สูตรสามอัน มันก็เลยต้องเด่นหนึ่ง สอง สาม หน่วยบนงวดบางอย่างนี่ก็เลยได้หนึ่ง สอง สาม มันก็เลยเข้าที่เลขหนึ่งนะจ๊ะพี่น้องจ้า สูตรนี้ถามว่าเข้าดีบ่ ก็ถือว่าเข้าอยู่เด้อค่ะพี่น้องเนี่ย อันนี้ก็ เข้ามันเข้าตัวรองค่ะ สำหรับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาที่ออกศูนย์สามเจ็ดเนาะค่ะ หลักหน่วยเฮาก็ไปเข้าตัวรองนะจ๊ะ ส่วนงวดสามเจ็ดสองเนาะจ้ะพี่น้อง งวดสามเจ็ดสอง เด่นหนึ่งกับสอง ก็ไปเข้าที่เลขสองนะคะ ก็ถือว่าบ่หลุดเนาะค่ะ เนี่ย หน่วยบนของเฮานะคะ ส่วนงวดหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะจ๊ะพี่น้อง อันนี้ก็เข้าตัวเด่นเต็มๆเลยนะคะ เข้าที่เลขหนึ่งเนาะ เลขหนึ่งชนกันทั้งหมดสิบหกสูตรเนาะจ้ะ ส่วนพวกนี้ตัวรองก็บ่เข้านะคะ เข้าตัวหนึ่งไปเต็มๆเนาะค่ะ อันนี้ก็คือว่าสถิติให้เบิ่งยังบ่หลุดจักงวดเนาะจ้ะพี่น้อง สำหรับตั้งแต่ปุยเฮ็ดมานี่เนาะ หน่วยบนนี่ยังบ่ ยังบ่หลุดจักงวดจ้ะ นี่จะเข้าตัวเด่นกับตัวรองเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งงวดนี้เนาะค่ะ สิเป็นจั่งใด สิได้ตัวเด่นจักตัว ก็ เริ่มที่สูตรแรกเนาะค่ะ เก้าสองห้าแปดหนึ่งสี่ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง แปดหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สาม หกเจ็ดศูนย์หนึ่ง สามห้าหก โอ้ บ่มีศูนย์เนาะค่ะ อันนี้เขียนผิด หกเจ็ดหนึ่ง สามห้าหก สามสี่ห้า ห้าสี่หกแปด เจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสี่ แปดศูนย์สี่ห้าหกเจ็ด แปดศูนย์สามสี่ห้าหก หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่งหกแปด สองสามห้าหกแปดเจ็ด เก้าหนึ่งสามสี่หกเจ็ด เก้าหนึ่งสามสี่หกเจ็ดแปด เก้าหนึ่งสามสี่หกเจ็ดแปด สูตรนี้สิยาวแหน่จักหน่อยเนาะ สูตรนี้ มีเจ็ดตัวค่ะ ต่อไปก็แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง เดี๋ยวไปขอเริ่มแถวใหม่เนาะค่ะ เจ็ดแปดเก้าสองห้าหนึ่ง สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สามหกเก้าสองห้าแปด หกห้าเจ็ดแปด สามหกเก้าสองห้า ได้ครบทั้งเบิดแล้วเนาะค่ะ ทั้งเบิดกะยี่สิบสูตรเนาะค่ะ บัดนี้เราก็สิมานับคือเก่าเนาะ เลขศูนย์ เอ้ย เลขศูนย์ก่อนหมู่เลยเนาะค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เบิดเนาะค่ะ มีทั้งเบิดแปดสูตรเนาะจ้ะพี่น้อง เลขหนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เลขหนึ่งมีทั้งเบิดแปดสูตรค่ะ เดี๋ยวด้วยค่ะ นับอยู่หันก็ได้สิบ ต่อไปเป็นเลขสองเนาะค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เลขสองมีทั้งเบิด เจ็ดตัวนะคะ ต่อไปเลขสามจ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เลขสามมีแปดเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลขสี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อย่าทำเสียงดังลูก ต่อไปเลขห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เลขห้ามีทั้งเบิด สิบสองตัวเนาะจ้ะพี่น้อง ต่อไปเลข เลขหกจ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อ๋อ สิบสาม สิบสี่ เลขหกมีทั้งเบิด สิบสี่ตัวเนาะค่ะ ต่อไปเลขเจ็ดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เจ็ดมีสิบเอ็ดค่ะ ต่อไปแปดจ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก แปดมีทั้งเบิดสิบหกตัวชนะเลิศหมู่ไปเลยนะคะ คิดว่านะคะ ต่อไปเลขเก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เก้ามีสิบตัวเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นตัวที่หลายที่สุด เด่นสุดก็คือ เลขแปดเนาะค่ะ แล้วก็รองลงมาที่ เลขหกเนาะค่ะ จริงๆตัวรองอีกตัวหนึ่งก็คือเลขห้าเนาะค่ะพี่น้องจ้า เลขห้านี่มันสิบสองสูตรมันก็สูสีกันอยู่เดะค่ะ เด่น เด่นแปดเนาะค่ะ รอง รองหก กับห้า ขอกันไว้นะคะ เด่นแปดรองหกแต่ว่ากันห้าเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันสูสีกันเนาะค่ะ เนี่ย คันผู้ใดแบบอันนั้นก็สิเล่นแต่ตัวเด่นก็ได้เนาะค่ะ เดี๋ยวปุ้ยสิจับชุดให้เนาะบัดทีนี้ จับชุดก็คือ นี่เนาะค่ะ หลักสิบมาจับ เดี๋ยวสิจับให้เนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นการทดลองจับให้พี่น้องเนาะค่ะ พี่น้องมักก็ตามได้ บ่มักก็ผ่านไปก็ได้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวปุ้ยสิจับชุดไว้ให้เนาะค่ะ จับชุดก็สิเป็นได้หนึ่งแปด หนึ่งหก หนึ่งห้า แล้วก็เก้าแปด เก้าหก เก้าห้า อันนี้เป็นตัวกันนะคะ เราสิเน้น เน้นสี่ชุดนี้เนาะค่ะ เน้นสี่ชุดนี้ อันนี้ ส่วนสองอันนี้สิเป็นตัวกัน ผู้ใดสิเล่นก็ได้หรือว่าสิผ่านก็ได้ค่ะ นี่จ้ะ แต่ว่าอันนี้มันไปชนกับล่างที่ปุ้ยเฮ็ดได้เนาะค่ะ อันนี้สำหรับงวดนี้เนาะ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิ เอ้ย หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะค่ะ บนก็ได้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง แบบว่าคันมันออกตรงๆเนาะค่ะ ก็คือเราก็บ่ต้องกลับเนาะค่ะ หลักหน่วยเราคันมันยังเดินดีมันก็สิตามนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง อืม มักชุดใดก็สามารถเลือกไปเล่นได้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ ในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะจ้ะ สิออกหรือบ่ออกนั่นปุ้ยก็บ่สามารถรู้ได้คือเก่าหั้นเนาะค่ะเนาะ บอกได้ส่ำเก่า <laughs> บอกได้คือเก่านะคะ ขออภัยนะคะเสียงรบกวนที่จิ้มติ๊ดติ๊ดติ๊ดอยู่ตอนนี้เนาะค่ะ ก็เป็นเสียงของลูกชายน้อยปุ้ยเองเนาะค่ะ เพิ่นก็มาเล่นอยู่นำแม่เนาะค่ะ เพิ่นอยากมาหาแม่ ก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ เดี๋ยวปุ้ยก็สิทยอยลงเรื่อยๆเรื่อยๆคือเก่าเนาะจ้า